สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะทำสวนตอนเย็นนะ <laughs> วันนี้พามาสวนที่ใกล้กับโคกหนองนานะคะ จะพามา ทำฮอร์โมนให้กับผัก ให้กับต้นหอม ช่วงที่จะเร่งให้ต้นหอมโตนะคะ มีเทคนิคนะ ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วไม่มีเทคนิค บางคนบอกว่าปลูกต้นหอมแล้วไม่โตต้นทำไมมันเล็กป้ากิ๊ก เดี๋ยวป้ากิ๊กจะพาบำรุง รับรองว่าโตแน่นอนเลยค่ะ เอามาดูกันนะคะ อันนี้ก็คือแปลงที่ป้ากิ๊กจะ บำรุงให้ดูทั้งหมดนี่ แต่วันนี้แปลงนี้ ก็จะรดไว้เหมือนกันบำรุงไว้ แต่ว่าแปลงนี้นะคะ ของป้ากิ๊กสองเดือนแล้วนะ สองเดือนแล้วพร้อมที่จะจำหน่ายแล้วค่ะ ก็ไม่เยอะหรอก ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาค่ะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้แค่นี้แหละคุณลุงว่าโอ้จะได้สักเท่าไหร่ เออก็เท่าไหร่ก็เท่านั้น เพราะว่ารุ่นแรกที่ป้ากิ๊กปลูกก็ปลูกแค่นี้ สองเดือนแล้วค่ะป้ากิ๊กมาดูหัวแดงแล้วนะคะ นี่ค่ะ ออกสีแดงแล้ว คือถ้าเขาสองเดือนเขาจะลงเขาเขาไม่ไม่ลงหัว แต่เขาจะออกสีให้เราเห็นเนาะว่าเขาแดงแดงแดงหมดแล้วค่ะป้ากิ๊กมาคุยดู ก็คือลงไว้ว่าปลูกวันที่สิบ วันจันทร์วันที่สิบก็ครบสองเดือนนะคะ จะถอนแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็รดไปบำรุงไปป้ากิ๊กจะบอกว่าถ้าต้นหอมอายุเดือนครึ่งนะคะ ให้รีบบำรุงเลย แล้วก็จะโตเร็วมาก เพราะว่าช่วงเดือนครึ่งเนี่ยเขาสามารถที่จะกินอาหารได้เยอะแล้ว แต่ถ้าต้นเล็กๆก็รดธรรมดายังไม่ต้องเร่งเขา ถ้าเดือนครึ่งนะคะ อัดเลยค่ะ สามวันสี่วันครั้ง สามวันสี่วันครั้ง อัดยังไงให้ยังไง เดี๋ยวจะพาทำนะคะ เดี๋ยวจะพาทำ คุณลุงสองตรงนี้นะคะ อันนี้คือพวกฮอร์โมนต่างๆ ที่ป้ากิ๊กเตรียมมาป้ากิ๊กจะทำตรงนี้เป็น ไอ้ตรงนี้นะคะ เป็นน้ำปุ๋ยนะ อันดับแรกน้ำห้าลิตรนะคะ น้ำห้าลิตร ถ้าเป็นไปได้ให้แช่ไว้หนึ่งคืนนะ ขี้ค้างคาวเนี่ย แช่ไว้หนึ่งคืน เพราะตัวนี้เร่งหัวให้เขาลงหัว แต่เขาไม่ได้ลงเขาไม่ได้มีหัวอย่างหอมทั่วไป เขาลงหัวคือเขาแก่หัวแดงแล้วก็แตกกอเร็วค่ะ สักประมาณหนึ่งแก้วนะคะ น้ำห้าลิตร เอาแช่ไว้หนึ่งคืนเลย อันนี้ป้ากิ๊กไม่ได้แช่ เพราะว่ามาสาธิตให้ดูเนาะ ใส่ลงไป ถ้าที่บ้านก็แช่ ถ้ามีน้ำซาวข้าวก็เอาใส่รวมไปด้วยนะคะ กะให้ได้ประมาณห้าลิตร อันนี้คือทำหัวเชื้อนะ แต่ว่าไม่ได้หมักนะคะ ทำหัวเชื้อแล้วก็ใช้เลยค่ะ ถ้าแช่คืนนึงก็คือตัวนี้จะเปื่อยดีเนาะ ขี้ค้างคาว แต่ถ้าไม่แช่ก็ต้องคนนานหน่อยค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะ ใครมีฮอร์โมนนมสดนะคะ เอาใส่เข้าไปนะ ครึ่งแก้วที่จริงถ้าเรารดผัก เราตวงสองช้อนหรือว่าหนึ่งช้อนต่อน้ำห้าลิตรแต่อันนี้เราทำหัวเชื้อนะคะเราก็ใส่เยอะหน่อย ครึ่งแก้วถ้าใครไม่มีตัวฮอร์โมนนมสดเอานมธรรมดานะคะใส่ลงไปหนึ่งกล่องเลยค่ะ นะเอามาให้ดูเนี่ย ป้ากิ๊กก็จะผสมไปอย่างนี้ เสร็จแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อีกครึ่งแก้วค่ะ เราทำหัวเชื้อเนาะ น้ำส้มควันไม้ อ่ะอันนี้ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราป้องกันโรคหัวเน่าโคนเน่านะคะ ครึ่งเหมือนกัน เสร็จแล้วตัวนี้ นะคะ ฮอร์โมนของป้ากิ๊กก็คืออาหารพืชทางใบกินทั้งทางใบทางรากเวลาเรารดเราจะเอาใส่บัวรดนะเขาได้กินทั้งทางใบทางรากค่ะ ถ้ารดจริงๆก็คือหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร อันนี้น้ำห้าลิตรแต่ว่ามันเป็นหัวเชื้อก็ต้องใส่เยอะหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้เอาไปใช้หมดนะเราก็เอาไปผสมอีกทีนึงเนี่ย ประมาณสักเศษหนึ่งส่วนสี่แก้วนะคะที่ป้ากิ๊กใส่เนี่ย นะแค่นี้แหละ ใครมีตัวอื่นก็ใส่ไปนะคะใครมีจุลินทรีย์ตัวดีๆนะก็ใส่เข้าไปใส่ได้ทุกอย่างเพราะเราทำหัวเชื้อเขา เสร็จแล้วเราก็จะ คนคนคนนะคะเอา เห็นนะเอาตัวนี้ยาวดิ อันนี้จะเอาตวงใส่ค่ะ นี่คือหัวเชื้อที่ป้ากิ๊กทำ ทำไว้รดแต่ที่บ้านป้ากิ๊กทำไว้นะทำไว้เป็นเดือนก็คือ ใส่ถังใส่แกลลอนแล้วใส่นมเปรี้ยวใส่อะไรจุลินทรีย์เพิ่มเติมเข้าไปเก็บไว้เป็นเดือนแล้วก็เอามารดโอ้ผักงามมากเลยค่ะใบเขียวเลยแต่อันนี้ สูตรทำสดๆนะทำเดี๋ยวนี้ใช้เดี๋ยวนี้ เสร็จแล้ว น้ำหนึ่งบัวนะคะ เราก็เอาหัวเชื้อนี่ใส่เข้าไปหนึ่งแก้ว นะแก้วป้ากิ๊กก็เอาขวดเล็กนี่แหละตักเอาอย่างเงี้ยแค่นี้แหละเราก็เอาไปรดรดให้หมดเลยค่ะรดให้หมดเลย สามสี่ วันครั้งห้าวันครั้งอย่าเกินห้าวันนะคะผักนี่จะโตเร็วมากแล้วก็โคนต้นใหญ่ต้นโตต้นเขียวเอามาดูกันนะคะจะรดให้ดู นี่ค่ะสูตรลับนี่ไม่มีใครบอกกันนะ ดูได้ที่คลิปป้ากิ๊กนี่แหละบอกหมดเลยทำแล้วได้ผล ผักบุ้งก็กินด้วย มาดูซิว่าต้นใหญ่จริงไหมคุณลุง โอ้โหแต่ละต้นแต่ละกอดูกันแล้วกันค่ะ เนี่ยข้างใน ดูซิเนี่ยกอนี่ก็กอเบิ่มเลยถ้ากอใหญ่ก็ต้นก็จะเล็กลงนิดนึงแต่ถ้ากอเล็กต้นก็จะอ้วนๆทั้งนั้นเลยเนาะอันนี้ก็เตรียมเนี่ยดูซิจะแยกอีกออกเป็นสองต้นอีกแล้วเนี่ย เนี่ย ถ้าจะไม่อยากถอนเลยนะเนี่ยอยากจะเลี้ยงต่อเลยเนาะ แต่ก็ มันได้เวลาแล้วสองเดือนก็แบ่ง เอฟ ซี ไปปลูกกันก็แล้วกันงามมากเลยค่ะต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยไม่ผิดหวังนะคะการให้ฮอร์โมนของเราถ้าปลูกผักแล้วไม่ให้ธาตุอาหารเขาไม่ขยันดูแลแล้วบอกว่าผักไม่งามไม่ได้นะคะ ถ้าขยันดูแลไม่มีหรอกค่ะที่จะไม่งามเหมือนกับเลี้ยงเด็กเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะคะถ้าเราหมั่นทำอาหารดีๆให้เขากินรับรองว่าอ้วนค่ะอ้วนสมบูรณ์ไม่มีผอมเหมือนกับผักอย่างนี้แหละเนาะทดลองดูนะไม่ว่าคนไม่ว่าผักได้กินของดีอ้วนหมดค่ะอันนี้ที่เหลือก็จะไล่รถไปให้หมดเลยนะคะยาวไปถึงนู่นเลยสองฝั่ง
ดอกดูดอกดอกดอกนู่น
อ๋อคุณลุงบอกโอ้ปีนี้ป้ากิ๊กกินดอกหอมไม่หวัดไม่ไหวเลยนะคะเดี๋ยวจะพาดูเด็ดเด็ดไปหลายวันแล้วตรงกลางนี่เอาไว้อะคุณลุงมาดูไหมเยอะมากๆเลย เดี๋ยวจะเด็ดให้ให้น้องที่ปลูกอยู่ด้วยกันเนี่ยสวนเนี่ยนะคะให้เขาเอาไปกินเย็นเนี่ยเอาออก นู่นยาวไปถึงนู่นป้ากิ๊กอันนี้เด็ดหมดแล้วเนี่ยเด็ดหมดแล้วที่จริงเยอะมากๆเลย เนี่ย
มันบานแล้ว
บานเพราะว่าเด็ดไม่ทันกินไม่ทันไงบาน ก็จะเด็ดให้น้องเข้าไปกินซะ
แต่มันกินได้อยู่
เดี๋ยวจะไล่เด็ด โอ้เด็ดแต่ละวันแต่ละวันนะเมื่อวานนี้น่าจะเป็นกิโล ปลูกออกเต็มไปหมดเลยค่ะ
กินไม่ทันจนบาน
อืมที่บ้านกินทุกวันเลยผัดดอกหอม <laughs> แต่วันวันนี้วันนี้ไม่กินแล้วเดี๋ยวจะเด็ดให้น้องวันนี้ป้ากิ๊กมีเป็ดอบน้ำผึ้งกินแล้ว วันนี้ให้น้องเขาไปกินนู่น ยาวถึงนู่นเลย ตรงกลางที่ยังไม่ได้เก็บแต่อันนี้เก็บเมื่อวานนี้ค่ะเก็บออกหมดเลยเพราะว่าถ้าเราไม่เก็บเนาะต้นเขาเนี่ย จะแย่งเอาเอาต้นเอาอาหารไปเลี้ยงดอกเลี้ยงใบเขาทำให้ต้นน่ะโตช้าเราต้องหมั่นเก็บออกนะคะป้ากิ๊กเก็บเรียบเลยตรงเนี้ยเก็บออกโอ้โหได้เยอะมากๆเขาจะได้เอาอาหารไปบำรุงส่วนอื่นแต่กอเร็วเนาะอันนี้ก็จะเอาออกให้หมดละโอเคนะคะ วันนี้ได้สูตรดีแล้วนะ สูตรดีสูตรเด็ดนะ สำหรับการปลูกต้นหอมให้โตเร็วต้นอ้วนต้นใหญ่ต้นใบเขียวนะคะก็เอาไปทำดูนะคะ ท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเพื่อเปิดการมองเห็นเบอร์โทรศัพท์ป้ากิ๊กติดต่อเข้ามานะคะศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ป้ากิ๊กก็เหมือนเดิมย้อนดูก็ได้นะคะย้อนดูในคลิป yupalai สองสี่เก้าเก้า พิมพ์ติดกันเลยค่ะก็เข้าไลน์ป้ากิ๊กได้แล้วนะคะคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ